เดี๋ยวพอหมด แล้วเสร็จ ไป
สวัสดีคุณผู้ชมทางแฟนเพจ NBT Connect นะครับ แล้วก็ YouTube NBT Connect แล้วก็ผู้ที่รับชม on air ทาง NBT Central นะครับ กลับมาพบกับตอบให้เคลียร์ วันนี้มี 2 เรื่องใหญ่ที่เราอยากจะคุยกัน นั่นก็คือเรื่องของปมพิพาทที่ดินสปก.และที่อุทยานแห่งชาติ ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เกือบ 2 สัปดาห์แล้วสำหรับปมปัญหาพิพาทที่ดินที่เกิดขึ้นระหว่าง 2 หน่วยงานรัฐด้วยกัน และดูเหมือนว่าจะลงตัวนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุด วันนี้นะครับทางคณะกรรมาธิการ ที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรก็มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้ข้อมูลนะครับ คุณชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเมื่อวานเข้าไปชี้แจงด้วยตัวเองนะครับกรณีที่ เป็นเรื่องของ การพิพาทระหว่างสปก.และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ยืดเยื้อกันมาสัก2สัปดาห์กว่า ที่น่าสนใจคือวันนี้นะครับมีการเชิญทาง เจ้ากรมแผนที่ทหารเข้าไปอธิบาย ที่มาของแผนที่นะครับซึ่งทางกรมแผนที่ทหารเนี่ยก็มีการอธิบายแล้วก็อ้างอิงจากสมุดจดรังวัด ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งทางกรมอุทยานแห่งชาติก็ชี้แจงกลับไปว่าการอ้างอิงลักษณะนี้ต้องอิงจากหลักฐานเดิมซึ่งปัจจุบันไทยมีพระราชกฤษฎีกาที่ชัดเจนนะครับรวมถึงคณะกรรมการวันแมปก็ส่งหลักฐานเพิ่มเติมโดยได้ทำหนังสือเตือนสปก.ไปแล้วให้พิจารณาแนวเขตที่วางทับกับแนวเขตของอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และทางสปก.เองก็ได้ตอบกลับไปชัดเจนว่าพื้นที่นั้นอยู่ในแนวเขตอุทยานเขาใหญ่จริง หนังสือนี้ตอบกลับไปก่อนที่จะเกิดเรื่องขัดแย้งพื้นที่ทับซ้อนขึ้น เมื่อวานนี้นะครับทางคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรก็ได้พยายามอธิบายนะครับที่ดินบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย ได้มา โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับซึ่งคุณชัยวัฒน์เชื่อว่าแบบนั้นนะครับเป็นบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อกรณีที่ เป็นที่ที่พิพาทกันระหว่างสปก.และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แม้กระทั่งผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับคุณชัยวัฒน์บอกว่า ลูกบ้านที่ได้ยื่นชื่อเพื่อขอโฉนดสปก.แต่ว่ากลับไม่มีชื่อฮะ อันนี้เป็นที่น่าแปลกพอสมควร ในวันที่1มีนาคมเนี่ยก็มีการทำหนังสือเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นปปช.สปก.ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาปปป.รวมทั้งฝ่ายปกครองทั้งหมด รวมถึงคณะอนุกรรมาธิการของคณะกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยลงพื้นที่ไปดูที่สปก.แปลงนั้นว่าจัดแปลงอยู่ในเขตของกรมป่าไม้หรือของเขตอุทยาน มีตรงไหนบ้างที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายจะได้ชัดเจนไปนี่คือสิ่งที่คุณชัยวัฒน์ ให้ข้อมูลไว้แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปให้ข้อมูลกับทาง คณะกรรมาธิการที่ดินนะครับคุณชัยวัฒน์ให้สัมภาษณ์ไว้ค่อนข้างดุเดือดเหมือนกัน อะไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทุกฝ่ายควรพูดอย่างตรงไปตรงมาสิ่งสำคัญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมีความชัดเจนนะครับแล้วก็กล้าที่จะรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยต้องจบในกระบวนการชั้นศาล คือก่อนหน้านี้คุณชัยวัฒน์นะครับก็ก่อนที่จะลงไปตรวจเนี่ยก็ได้มีการทำหนังสือแจ้งไปยังปปช.เพื่อให้ลงไปตรวจด้วยเพราะฉะนั้นทั้งหมด ขั้นตอนหลังจากนี้นะครับปปช.จะไต่สวนใครที่เกี่ยวข้องก็ตามที่ทางสปก.แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ ว่ามีการย้ายเจ้าหน้าที่สปก.โคราช6นายเนี่ยเข้ามาที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ดำเนินการตั้งกรรมการสอบ ถ้าปปช.ตรวจสอบนะครับตามที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยคุณชัยวัฒน์เป็นคนยื่นเอกสารไปตรวจสอบแล้วถ้ามีความผิดจริงอันนี้ก็ว่ากันไปตาม ระเบียบนะครับของข้าราชการพลเรือน แต่ว่าถ้าไม่ผิดอันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้กันอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าก่อนที่จะ ดำเนินการในส่วนต่างๆที่ผ่านมาคุณชัยวัฒน์พูดไว้ชัดเจนเมื่อวานค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นเดี๋ยวฟังเสียงคุณชัยวัฒน์ก่อนฮะ
ต้องแล้วแม่นยำและรอบคอบ ก็ให้ผมเดินหน้าเลยไม่มีปัญหาครับ
แปลว่าท่านก็คือให้คุณชัยวัฒน์เดินหน้า
ใช่ครับท่านบอกแล้วว่าเรื่องความถูกต้องเรื่องการอนุรักษ์ป่าเรื่องแนวเขต เขาเชื่อมั่นทางเราอยู่แล้วไม่งั้น ท่านก็ต้องปล่อยผม ลอยคอสิวันนี้ท่านก็บอกว่าถ้าถูกต้องทำเลยไม่มีปัญหาครับ
แปลว่าการที่เรียกผู้ใหญ่ของกระทรวงทรัพย์ไปคุยกับท่านรัฐมนตรีเกษตรเนี่ย มันเข้าใจกันคนละเรื่องใช่ไหมคะหรือว่ามันรายละเอียดมันไม่ตรงกัน
คือผมว่าผู้ใหญ่ เองฝั่งทางกระทรวงเกษตรนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ที่ท่านพูดว่าแนวซ้อนทับเป็น buffer zone อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าตรงนั้นมันคืออะไรนะครับแนวเขตป่าอนุรักษ์คืออะไรนะครับในส่วนของป่าชุมชนคืออะไร นะครับไม่ใช่ว่าขีดเข้ามาดูในเขตป่าอนุรักษ์แล้วก็บอกว่าตรงนั้นจะเป็น buffer zone การออกแล้วจะให้ป่าเป็นป่าชุมชนหรือปลูกป่าร่วมกันไม่ใช่ครับ วันนี้นะครับ คำพิพากษาศาลทุกๆคดี นะครับที่อยู่ในระหว่างนี้ที่เราตัดสินไปแล้วนะครับแสดงว่าเราผิดดิ นะครับไม่ว่าคดีต่างๆเนี่ยแสดงว่าเจ้าที่ของรัฐโดยเฉพาะ เจ้าที่ของอุทยานแห่งชาติต่างๆทั่วประเทศและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนผิดถูกไหม
ถ้างั้นแนวทางที่ถูกต้องในการแก้ปัญหาเรื่องนี้คือยังไงคะ
ความถูกต้องก็คือทุกคนพูดความจริงเอาหลักความจริงมาเอาหลักวิชาการมานะครับโดยเฉพาะ กรมแผนที่ทหารนะครับต้องเรียงลำดับความถูกต้องมาก่อนและความซื่อสัตย์ของตัวเองมาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าท่านเอากระโดดไปกระโดดมาแล้วก็เอาเป็นป่าไม้ถาวรมาเป็นแนวเขต อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ อันนี้ผมต้องเรียนว่าเฮ้ยผมก็เรียนมานะครับผมก็เรียนมาทุกเรื่องเหมือนกันไม่เรื่องเกี่ยวกับการ survey การรังวัดการจัดทำแผนที่ผมเนี่ย รุ่นแรกที่ทำ field book นะครับการถ่ายทอด field book ขึ้นอยู่ใน shapefile ดิจิตอลเนี่ยมันมีความชัดเจนเพราะ field book ที่ขีดลงไป1:250,000เนี่ยมันมีความกว้างถึงขนาด300 เมตรนะครับมันขยับสวิงไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้เพราะฉะนั้นต้องลง ground check พื้นที่ การปรับ แผนที่จาก field book มาลงในระบบดิจิตอลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันคลาดเคลื่อนเพียง5 เซน นะครับและท่านจะมาบอกว่าแนวนี้แหละครับที่ถูกต้องเป็นแนวของสปก.หลักสปก.มีไหมครับ ผมถามก่อน เส้นของกรมพัฒนาที่ดินที่บอกว่าการจำแนกออกให้สปก.เนี่ย มีหลักหมุดไหม นะครับไม่ใช่ขีดบนกระดาษแล้วบอกว่าใช่นะครับก็ผมมีหมุดมีแผนที่มีงบประมาณมีถนนรอบแนวเขตอุทยานใช้ งบประมาณตั้ง145 ล้านนะครับ แต่กรมพัฒนาที่ดินแล้วจำแนกออกมาให้สปก.เนี่ยขีดในกระดาษอ่ะ แล้วจะบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ถูกต้องอ่ะ ก็ใช้วิจารณญาณกันดูแล้วกันว่า ของใครที่น่าจะเชื่อถือมากที่สุด
นี่ฮะ เป็นการให้สัมภาษณ์ที่ค่อนข้างดุเดือดและก็ถือว่าเป็นประเด็นมากพอสมควรสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นปมที่ดินพิพาทระหว่างสปก.และอุทยานแห่งชาติซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวต้องตามดูนะครับว่าวันที่1นี้ ทราบว่าทางร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะลงพื้นที่ไปที่นั่นด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะได้ทราบรายละเอียดทั้งหมดว่าจริงๆการไปชี้แนวเขตที่เกิดขึ้นกับการลงไปตรวจของคณะกรรมาธิการที่ดินนะครับใครนะครับ เป็นฝ่ายถูกหรือว่าใครเป็นฝ่ายลุกหรือไม่ลุกยังไงเดี๋ยวรอดูคณะกรรมการที่ดินชุดนี้จะลงไปนะครับความคืบหน้าเราจะติดตามกลับมา อีกหนึ่งเรื่องที่ดูเหมือนว่าเป็นประเด็นค่อนข้างร้อนแรง แล้วคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีออกมาพูดแล้วนะครับก็คือเรื่องของปัญหาการก่อสร้างถนนพระราม2 เดิมเนี่ยถนนพระรามสองนะครับมีการก่อสร้างเป็นระยะระยะถ้านับรวมๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสักเกือบ50 ปีตั้งแต่มีการเริ่มก่อสร้างมาจนถึงปัจจุบันนะฮะขยายกันมาเรื่อยปรับปรุงกันมาเรื่อยเพิ่ม มาเรื่อยล่าสุดตอนนี้ ดำเนินการก่อสร้างทางยกระดับ ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จ แล้วก็ทำให้โลกโซเชียลก่อนหน้านี้นะครับวันสองวันโอ้โหร้อนแรงมากสำหรับเรื่องของการไปเที่ยวหัวหินมีการตั้งคำถามกันมาเหมือนกันนะครับว่าสาเหตุที่ไม่อยากไปเที่ยวหัวหินเพราะว่ารถติดพระรามสอง เรื่องนี้คนในพื้นที่สมุทรสาครซึ่งเป็นพื้นที่ รับโดยตรงสำหรับการก่อสร้างเข้าใจและรู้ปัญหามาดีแต่ว่าที่มาเป็นกระแสและนายกรัฐมนตรีพูดถึง อดไม่ได้ครับสำหรับเรื่องของ การก่อสร้างบนถนนพระรามสองเศรษฐกิจต่างๆก็ขับเคลื่อนได้บนถนนพระรามสองนะครับ แต่ว่าที่ตามมาคือเรื่องของการสัญจร เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทางพี่โอม คุณชาทิพย์ตั้งกุลไพศาลประธานหอการค้าสมุทรสาครนิดนึงครับว่าความหวังของคนที่นั่นและความหวังของการรอใช้ถนนพระรามสองจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้อง ทำการก่อสร้างให้แล้วเสร็จ ในระยะเวลาที่กำหนดและจะต้อง ชะลอเรื่องของการเพิ่มพื้นที่หรือว่าใดๆก็ตามที่อาจจะส่งผลให้ถนนพระรามสองมีปัญหาอีกพี่โอมสติญาตเข้ามาคุยกับเรานะครับในระบบวันนี้เพื่อจะคุยกันว่า เป็นยังไงกันบ้างสวัสดีครับพี่โอมครับ
สวัสดีครับคุณเสกสมครับสวัสดีครับ
ร้อนแรงมากร้อนแรงมาก ร้อนแรงมากสำหรับประเด็นถนนพระรามสองคนในพื้นที่เองความหวังกับ ถนนพระรามสองเป็นยังไงฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยคนสมุทรสาครเราเองนะครับเราอยู่กับถนนพระรามสองแล้วก็เห็นการทำถนนพระรามสองเนี่ยก็อย่างที่ ทุกท่านทราบแล้วครับหลายสิบปีแล้วแล้วก็จริงๆเราก็เห็นการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เป็นการพัฒนาเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ก็เป็นการขยายจาก2เลนเป็น4เลนเป็น8เลนนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยปัจจุบันก็คืออยู่ในช่วงของการ สร้างที่เป็นที่เราเรียกว่าลอยฟ้านะครับซึ่งตลอดช่วงเวลา3ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเรื่องของลอยฟ้าที่ ขยับเวลามาพอสมควรเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็เลื่อน มาตลอดนะครับทำให้ เส้นทางโครงการล่าสุดโครงการลอยฟ้าเนี่ยส่งผลให้เกิดการจราจรติดขัดค่อนข้างมากในตลอดช่วงระยะเวลา
ครับ อืม
3-4 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ คนที่ได้รับผลกระทบกลุ่มแรกแน่นอนว่าคนสมุทรสาครครับ เราต้องการเป็นเมืองอาหารทะเลที่คนกรุงเทพปริมณฑลมาทานอาหารทะเลที่เราก็ประสบปัญหามาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมาร้านอาหารก็ขายยากมากเพราะว่าคนกรุงเทพก็ไม่อยากมาทานที่สมุทรสาครเนื่องจากไม่อยากมาเจอรถติดที่สมุทรสาครแน่นอนครับการท่องเที่ยวไล่จากเราไปต้นไปตั้งแต่ที่แม่กลองนะครับเพชรบุรี
อืม อืม ครับ
แล้วก็หัวหินชะอำประจวบเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าคนกรุงเทพเมื่อเลือกวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยที่จะไปท่องเที่ยวในต่างจังหวัดเนี่ยจากสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่ามาทางเส้นนี้พอสมควร หลังๆก็เริ่มเปลี่ยนทิศแล้วเพราะว่า ถ้ามาวันมาสมมุติมาวันเสาร์หรือมาวันศุกร์ก็รถติดพร้อมกับคนออก
อืม
นะครับพอไปเที่ยวเสร็จแล้วกลับมาวันอาทิตย์ช่วงบ่ายๆก็จะมาเจอพร้อมกันกับรถที่ขาเข้าครับช่วงวันเสาร์เนี่ยถ้าออกจากกรุงเทพเนี่ย
ครับ
พอลงถนนพระรามสองเนี่ยกว่าจะหลุดสมุทรสาครไปได้นะครับบางครั้งเนี่ยบางสัปดาห์เนี่ยใช้เวลา ถึงเกือบ2ชั่วโมงนะครับกว่าจะหลุดพระรามสองไปได้ในช่วงวันเสาร์เพราะว่ารถออกพร้อมๆกันนะครับขณะที่วันที่เป็นขากลับเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยต้องยอมรับช่วงประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่ 5 โมงเย็นเนี่ยก็จะติดตั้งแต่ช่วงแม่กลองมานะครับไล่ถึงสมุทรสาครก่อนจะขึ้นสะพานท่าจีนเนี่ยก็บางครั้งเนี่ยบางสัปดาห์เนี่ยติดประมาณ2ชั่วโมงระยะเวลาแค่30กิโลเมตรนะครับ ก็เป็น
ครับ
สิ่งที่เป็นภาพที่คนที่จะลงใต้เนี่ยก็จะเห็นภาพอย่างนี้คนสมุทรสาครเราก็เห็นภาพอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับซึ่ง
อืม
ถามว่าภาคเอกชนเราเองเนี่ยกับคนในจังหวัดพยายามที่จะ สะท้อนเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนจริงๆแล้วโดยภาคเอกชนเราเองอย่างหอการค้าสภาอุตสาหกรรมแล้วก็การท่องเที่ยวจังหวัดรวมชมรมร้านอาหารเรามีการนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมจังหวัดแทบจะต้องบอกว่าเกือบ2เดือนหรือ3เดือนเพื่อให้หาวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดแล้วก็เร่งรัดการสร้างถนนให้เสร็จให้เร็วที่สุดผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดนะครับอย่างที่2เนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะพูด
อืม ครับ ครับ
ต่อเนื่องมาก็คือในเรื่องของการดูเรื่องของความปลอดภัยนะครับดูเรื่องของ safety ซึ่ง ตอนหลังคนพูดน้อยลงเรื่องของรถติดแต่พูดเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าแม้แต่คนสมุทรสาครเราเองเนี่ยบางครั้งก็มีการแซวกันว่าไม่วิ่งในเส้นทางด่วนไปวิ่งในเส้นทางขนานแทน
อืม
เพราะว่ากลัวว่าจะมีอะไรตกลงมาจากบนในลอยฟ้าที่กำลังสร้างอันนี้ก็เป็นเรื่องขำขันกันภายในจังหวัดนะครับก็มีการคุยกันเรื่องนี้มาโดยตลอดแล้วก็มีการเชิญ
ครับ อา
ทางหลวงนะครับมาให้ข้อมูลตลอดทุกครั้งนะครับว่าจะทำอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของเวลา
ครับ
ในการสร้างถนนเส้นนี้กับอย่างที่สองก็คือเรื่องของความปลอดภัยซึ่งก็ได้รับคำตอบ มา ว่าพยายามที่จะดูแลตรงนี้มาโดยตลอดนะครับแต่ก็อย่างที่ทุกท่านทราบก็คือระยะเวลาก็ผ่านล่วงมาพอสมควรนะครับตอนนี้ถามว่า แผนของ ขั้นที่1ที่จะเสร็จในช่วงเดือนกลางปีนี้เนี่ยตามแผนไหมเท่าที่ฟังก็ยังตามแผนอยู่นะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าขั้นที่1เสร็จก็จะต่อขั้นที่2ก็เท่ากับว่าเราก็ยังต่อไปอีก2ปีนะครับในขั้นที่2ต่อและถ้าขั้นที่2เสร็จจะมีขั้นที่3ไปจนถึงวังมะนาวนะครับก็ที่เพชรบุรีก็อาจจะ
อืม
ต่อไปอีกซึ่งก็ยังไม่รู้เมื่อไหร่จะจบ อันนี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราเองก็คุยกัน สะท้อนทุกเวทีครับว่าจะทำอย่างไรเรื่องนี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าบอกว่ากว่าจะสร้างลอยฟ้าให้เสร็จเนี่ยใช้เวลาอีกอย่างน้อยๆ 5-6 ปีก็ผมว่า คนก็คงเลิกคิดเรื่องไปเที่ยวหัวหินไปเที่ยว
อืม ครับ
ทำหรือลงใต้กันในช่วงวันหยุด นะครับก็ด้วยอย่างนั้นสะท้อนจากคนในพื้นที่
ครับ คือ ถ้าฟังข้อมูลจากพี่โอมดูเหมือนว่าไอ้ปัญหาเนี่ยคนในพื้นที่รู้และที่ผ่านมาพยายามที่จะเสนอนำเสนอผ่านจังหวัดนำเสนอผ่านหน่วยงานที่รับผิดชอบแต่ดูเหมือนว่าเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นแค่ตั้งคำถามผ่านออนไลน์นิดเดียวว่า เพราะอะไรถึงไม่อยากไปเที่ยวหัวหินกลายเป็นว่าเบื่อรถติดพระรามสองกลายเป็นประเด็นอะไรทำให้มีเอฟเฟกต์หรือ มีพลังที่แบบโอ้โหคนมาสนใจขนาดนั้นอันนี้พี่โอมองยังไง
คือผมคิดว่าวันนี้โซเชียลก็คงรุนแรงพอสมควรนะครับมีการพูดกับเรื่องนี้แล้วก็พอเรื่องมันตรงกับใจของคนหลายๆคนมันก็เลยทำให้เกิดเสียงสะท้อนมากมากยิ่งขึ้นวันนี้สิ่งที่ผมได้ยินแล้วก็สงสารที่สุดก็คือผู้ประกอบการที่ในเขตพื้นที่ชะอำหัวหินนะครับหรือแม่กลองเนี่ยที่เขาได้รับผลกระทบเต็มๆซึ่งรายได้หลักของเขามาจากการท่องเที่ยวต่างจากสมุทรสาครที่รายได้หลักเรายังมาจากภาคอุตสาหกรรมนะครับเรามีต้น
อืม อืม
สมุทรสาครนี้กระทบมากที่สุดก็คือภาคอุตสาหกรรมคือต้นทุนของการขนส่งเราสูงขึ้นอย่างมากนะครับจากที่เคยโรงงานเราส่งของไปสมมุติว่าออกจากโรงงานวันหนึ่งไปได้สัก3แห่งก็จะเหลือแค่2แห่งหรือบางครั้งอาจจะไปได้แค่แห่งเดียวเพราะว่ารถติด ในช่วงที่เราต้องออกจากจังหวัดอันนี้คือต้นทุนภาคอุตสาหกรรมที่เราเพิ่มสูงขึ้นมานานมากแล้วของปัญหาของเราในสมุทรสาครนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวเรามีไม่มากแต่ว่าเราก็มีในเรื่องของร้านอาหารนะครับที่ได้รับผลกระทบชัดเจนมาโดยตลอดแต่ผมคิดว่าปัญหาของเรายังไม่เท่ากับปัญหาของพื้นที่ที่เขาทำเรื่องของท่องเที่ยวโดยเฉพาะชะอำหัวหินว่าเขาได้น่าจะได้ผลกระทบเต็มๆแล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังโควิดเนี่ยทางพัทยาทางฝั่งตะวันออกหรือทางเขาใหญ่เนี่ย
อืม
ก็ได้รับนักท่องเที่ยวมากพอสมควรก็นักท่องเที่ยวก็มาจากส่วนที่เคยจะต้องลงใต้ไปทางกลุ่มจังหวัดเหล่านี้ก็จะไปทางตะวันออกไปทางอีสานมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไม่อยากมาเจอกับปัญหารถติดนะครับ
อืม ครับแต่ถ้าดูจากเรื่องของการก่อสร้างอันนี้ตั้งแต่เริ่มมีถนนพระรามสองมาจนถึงปัจจุบันการก่อสร้างมันมีตลอดในระยะเวลาเกือบ50 ปีเลยเหรอ
อันนี้ก็ยอมรับความจริงนะครับว่ามันก็มีมาตลอดมันจะมีเว้นเท่าที่ผมจำได้อาจจะเว้นสักปีหนึ่งนะครับ
อืม
มากไม่มากกว่า2ปีหรอกครับก็มีการเว้นที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าในช่วงที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยบางครั้งเราก็ยังต้องซ่อมถนนนะครับผมเล่าให้ฟังก่อนว่าปัญหาของถนนพระราม2เนี่ยตั้งแต่ช่วงทับพระราม2เรานับมาตั้งแต่ลงจากทางด่วนดาวคะนองนะครับวิ่งมาจนถึงวงแหวนเนี่ยรอบนอกวงแหวนตะวันตกเนี่ยปัญหาจะไม่ค่อยเกิดนะครับถึงแม้จะรถเยอะก็ตามที
อืม อ่าใช่ครับ อืม ใช่
นะครับพอผ่านวงแหวนรอบนอกมาแล้วเนี่ยเข้าสู่ปลายของระหว่างจุดต่อระหว่างกรุงเทพมหานครกับสมุทรสาครที่เราเรียกว่าพื้นที่แสมดำนะครับพื้นที่แสมดำในเขตกรุงเทพมหานครไล่มาจนถึงพื้นที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์นะครับ
ครับ อืม
ของสมุทรสาครเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ถนน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางเนี่ย1 เมตร
ครับ
ฉะนั้นเวลาที่ฝนตกหนักๆเนี่ยช่วงตรงนี้จะเป็นช่วงที่น้ำท่วมเสมอ ครับแล้วก็ปัญหา
อ่าใช่
หนึ่งในการสร้างถนนในช่วงนี้คือว่า ใต้ดินเนี่ยมันจะเป็นโพรงฉะนั้นเป็นเรื่องยากมากที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการทำถนน ให้สามารถอยู่ได้คงทนนานๆนะครับซึ่งเราก็ยังดีใจนะครับที่สรุปว่าเราได้สร้างไอ้ตัวทางด่วนลอยฟ้าก็เท่ากับเราก็จะได้แก้ปัญหานี้ไปให้ขาดไปเลยว่าเราไม่ต้องมานั่งซ่อมถนน กันอีกเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่หนึ่งก็คือการซ่อมถนนเรื่อยๆตลอดเส้นทางของถนนพระรามสองแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดตรงเราลงจากสะพานแม่น้ำท่าจีนนะครับก็วิ่งไปเรื่อยๆก็จะเป็นจุดที่เช่นเดียวกันฝนตกหนักๆน้ำขึ้นเนี่ยครับถึงแม้ฝนไม่ตกแต่เป็นช่วงจังหวะน้ำขึ้นเนี่ยน้ำก็จะขึ้นมาท่วมถึงเลนด้านในนะครับคือเป็นเลนคู่ขนานหมดไป2เลนอย่างน้อยๆทุกครั้งก็จะทำให้เกิดการที่เราเรียกว่าการจราจรติดขัดนะครับซึ่งปัญหาน้ำขึ้นเนี่ยเราก็มีการคุยกันซึ่งอันนี้ต้องขอขอบคุณทางหลวงซึ่งก็พยายามที่จะทางหลวงแล้วก็ทางพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับมีการเพิ่มตัวเครื่องสูบน้ำในแทบจะทุกจุดแล้วเราก็ทำงานอย่างนี้ทุกครั้งไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไรนะครับในจังหวัดก็พยายามจะแก้ปัญหาด้วยเพิ่มจุดที่เป็นเครื่องสูบน้ำเนี่ยตลอดจุดที่มี
ครับ ครับ
ความเสี่ยงของการที่น้ำขึ้นโดยตลอดนะครับซึ่งก็ทำงานอย่างเต็มที่เท่าที่ผมทราบเนี่ยก็เพิ่มเครื่องตลอดแล้วก็เราสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมตอนที่น้ำขึ้นเนี่ยภายใน 1-2 ชั่วโมงได้ทุกครั้งนะครับแต่ปัญหาเรื่องของถนนที่กำลังสร้างอยู่นะครับเรื่องของ
อืม
วัสดุอุปกรณ์ที่มันไปขวางทางน้ำก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่มันก็ทำให้การแก้ปัญหาของคนในพื้นที่ไม่ได้เรื่องง่ายซะทีเดียว
อืม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นที่เราก็มีการคุยกันอยากให้ทางหลวงเนี่ยพยายามก็คือประชาสัมพันธ์ ในเรื่อง ของจุดต่างๆที่จะต้องทำหรือจะต้องปิดนะครับ
ครับ
ว่าตรงนี้จะปิดยังไงปิดตอนไหนสมัยก่อนเนี่ยเราเคยใช้วิธีเอาโดรนขึ้นไปบินนะครับ
อืม
ตอนค้าเราร่วมกับทางสื่อมวลชนเนี่ยเอาโดรนเข้าไปบินตลอดเส้นทางพระรามสองเนี่ยเราก็พบปัญหาว่าการที่มีการปิดถนนทำให้รถไม่สามารถวิ่งเส้นตรงได้ครับเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเนี่ยคือจุดสำคัญที่จะทำก็มีการแก้ไขปัญหาไปเรื่องนี้ก็ทำให้การโฟลว์มันดีขึ้นแล้วก็ทางผู้รับเหมาก็ให้ความร่วมมือพอสมควรนะครับวันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ในพื้นที่พยายามจะทำได้นะครับพยายามสนับสนุนได้ทั้งส่วนของภาคราชการและก็ภาคเอกชนเราทำเต็มที่แล้ว
ครับ อ่าใช่ อืม
ตอนนี้เราทำมาจนต่อสู้จนเราไม่มีอะไรที่จะทำได้อีกแล้วยกเว้นเพียงแค่ก็ voice up ในทุกเวทีเท่านั้นครับว่าจะทำอย่างไรให้ส่วนกลางมาช่วยเร่ง ทุกอย่างให้เร็วมากขึ้นครับ
ครับผมเคยคุยกับผู้ประกอบการบางรายที่ก่อสร้างถนนพระรามสองเนี่ยเขาบอกว่าคือยังไงให้ต่อให้มีกี่เลนยังไงพระรามสองก็ติด รถมันเยอะมากพี่โอมองยังไงฮะ
คือผมมองว่าอย่างนี้วันนี้เราคงต้องตั้งความหวังนะครับว่าหลังจากที่ทางยกระดับเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้รถส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ต้องการผ่านสมุทรที่ไม่ได้ต้องการลงสมุทรสาครเนี่ยต้องการลงใต้ไปเลยเนี่ยเขาก็วิ่งได้เร็วขึ้นนะครับไม่ต้องมาติดกับรถที่ต้องชะลอในการเข้าสู่จังหวัดสมุทรสาครหรือแวะตามสถานที่ต่างๆของสมุทรสาครผมเชื่อว่าตรงนี้มันจะทำให้รถเนี่ยโฟลว์มากขึ้นจริงๆเรานึกภาพเส้นบางนาตราดนะครับรถที่ต้องการวิ่งไปชลบุรีก็ขึ้นข้างบนเลยก็ไม่ต้องวิ่งข้างล่างนะครับถามว่าข้างล่าง
ครับ ไป
ติดหรือเปล่าก็ติดบ้างแต่ก็ไม่ถึงขนาดมากผมก็เชื่อว่าเส้นพระรามสองเนี่ยถ้าไปถึงจุดนั้นก็จะไม่ต่างกันครับอย่างแรกอย่างที่สองเนี่ย จังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดอุตสาหกรรมนะครับเรามีรถ
อืม ใช่
10 ล้อเฉพาะรถ10 ล้อของเราเองรถใหญ่ของเราเองที่ต้องวิ่ง ในแต่ละวันเนี่ยวันหนึ่งนับหมื่นเที่ยวนะครับวันหนึ่งนับหมื่นเที่ยวเฉพาะรถของเราเองซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็เยอะเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็ยังมีรถที่จะต้องผ่านจังหวัดเราอีกเนี่ยผมเชื่อว่าถ้ารถเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถขึ้นข้างบนได้ก็วิ่งข้างล่างก็พยายามจำกัดให้เขาเหลือแค่เลนหรือ2เลนเพื่อวิ่งผมคิดว่าก็น่าจะช่วยได้อีกเยอะส่วนรถที่จะไปท่องเที่ยวหรือจะไปทางภาคใต้ก็ขึ้นข้างบนนะครับก็จะช่วยได้เยอะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ อืม
ถ้าลอยฟ้าเสร็จเราจะมีถนนแบ่งออกเป็น3อย่างก็คืออย่างแรกก็คือลอยฟ้าวิ่งยาวถูกไหมครับแล้วก็ในเส้นทางด่วนซึ่งอาจจะเป็นรถใหญ่ที่วิ่งนะครับที่ไม่ได้ต้องการที่จะแวะในสมุทรสาครแล้วก็ทางคู่ขนานสำหรับรถที่จะวิ่งและแวะในสมุทรสาครก็จะแบ่งรถออกเป็น3ประเภท ได้แล้วอย่างที่2ก็คือว่าเมื่อรถที่จะวิ่งยาวเนี่ยเขาวิ่งได้เร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้การบริหารจัดการง่ายขึ้นจริงๆการเข้าสู่ทางใต้ผ่านสมุทรสาครเรายังมีอีกหลายเส้นทางนะครับเรายังมีเส้นเอกชัยบางบอนนะครับจริงๆเรายังมีเส้น
ครับ
เพชรเกษมนะครับหรือแม้แต่เส้นในซึ่งเป็นเส้นที่เราเรียกว่าเส้น
อืม
เลียบชายทะเลนะครับริเวล่าก็ยังเป็นอีกเส้นหนึ่งที่คนสมุทรสาครใช้แต่ว่าคนต่างพื้นที่อาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้จะทราบแต่พระรามสองแต่ถ้ามีการประชาสัมพันธ์ดีๆมีการหลีกเลี่ยงเส้นทางเหล่านี้ผมก็เชื่อว่าก็น่าจะ
อืม
แก้ไขปัญหาได้วันนี้เราต้องตั้งความหวังว่าต้องแก้ไขปัญหาได้ถ้าถนนเสร็จนะครับ
ครับ ถึงตอนนี้คนสมุทรสาคร พูดถึงถนนพระรามสองกันยังไงบ้างมีไหมครับมีกระแสบ้างไหมฮะ
คือวันนี้ถามว่าเราพูดไหมวันนี้เนี่ยต้องยอมรับตรงๆผมก็เห็นมีหลายคนขึ้นมาทางโซเชียลนะครับขึ้นมาพูดเรื่องนี้ในสมุทรสาครนะครับทั้งข่าวสารสมุทรสาครหรือแม้แต่ผู้แทนในพื้นที่นะครับก็ออกมาพูดเรื่องนี้พอสมควรนะครับก็พยายามที่จะฉายภาพให้เห็น ว่าคนสมุทรสาคร คืออยากให้ voice up ขึ้นมาซึ่งผมก็ เห็นนะครับว่าสิ่งที่เขาทำก็อาจจะเป็นประโยชน์แต่ว่า ถามว่า เรา voice up มาไหมเรา voice up มาตลอดอยู่แล้วแล้วก็วันนี้มันอาจจะเป็นกระแส เราอาจจะให้ ให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่เราประสบปัญหามาโดยตลอดไม่ไปลงไปปั่นกระแส
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าเราคงไม่จำเป็นต้องไปปั่นกระแสนะครับเราเห็นกับเรื่องนี้มานานมากแล้วแต่ก็แค่อยากให้ทางรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีลงมาช่วยเร่งรัด
อืมอืม ครับ ครับ
ให้นิดนึงครับ
ครับถ้าหลังจากนี้โครงการก่อสร้างทางยกระดับสำเร็จทุกอย่างสำเร็จหมดก็เปิดรถตามปกติ ในอนาคตพี่โอมองว่ามันยังจำเป็นต้องมีการเพิ่มผิวการจราจรบนถนนพระราม2อีกไหมฮะ
คือตอนนี้ความหวังอย่างเดียวของเราก็คือ อย่าทำอะไรมากไปกว่านี้แล้ว <laughs> หาเส้นอื่นครับกำลังคุยกันเรื่องของเส้นที่มาจากสมุทรปราการนะครับแล้วก็สร้างถนนบนทะเลเลยก็คือตัดตรงมาเลยอย่างเงี้ยครับหร
อืม ครับ อืมื
อเส้นจะไปลอยฟ้าจากฝั่ง บรมราชชนนีนะครับซึ่งก็อยู่ในแผนเนี่ยครับเราอยากให้ไปขยายเส้นอื่นแล้วล่ะครับต้องหยุดพระรามสองแล้วครับหลังจากที่เสร็จเรื่องของลอยฟ้าต้องหยุดแล้วไม่งั้นผมเชื่อว่าเดี๋ยวอีก30ปีรวมเป็น80ปีคนก็ยังพูดว่าเรายังสร้างอยู่80ปีไม่หยุด
อืม อืม เอออ่ะงั้นเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวจะรอดูนะฮะประมาณกลางปีหน้าถูกต้องไหมครับ
ครับผมกลางปีนี้แหละครับเฟสแรกน่าจะเสร็จแล้วครับครับ
ครับครับก็ขอบพระคุณพี่โอมนะฮะเป็นกำลังใจให้คนสมุทรสาครแล้วก็เดี๋ยวคาดว่าหลังจากนี้น่าจะมีคนไปเที่ยวตั้งแต่สมุทรสาครลงไปเยอะนะครับขอบคุณพี่โอมนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณมากครับก็เป็นความหวังนะฮะของคนใช้เส้นทางถนนพระราม2อย่างพี่โอมประธานหอการค้าสมุทรสาครนะครับก็เป็นผู้ที่คุ้นเคยแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับเวลามีการก่อสร้างและทำให้รถติดเนี่ยมันกระทบกันไปหมดนะฮะอย่างที่พี่โอมบอกคือรถที่สัญจร ออกจากโรงงานใน จังหวัดสมุทรสาครเนี่ย แต่ละวันนับหมื่นเที่ยวนะฮะไม่ใช่น้อยนะครับแล้วยิ่งมาเจอการก่อสร้างในลักษณะยิ่งแม่ มันติดหนักไปอีก ติดหนักเข้าไปค่อนข้างเยอะเดี๋ยวรอดูนะครับอย่างที่พี่โอบอกกลางปีนี้น่าจะเฟสแรกน่าจะเสร็จแล้วก็ไม่น่าจะมีผลกระทบใดๆมากแต่ว่าหลังจากนี้ถ้าจะคิดขยายผิวการจราจรบนถนนพระราม2เพิ่มพี่โอมบอกว่าควรหยุดนะฮะแล้วควรไปใช้เส้นทางอื่นเพราะว่าไม่เช่นนั้นจะมีผลกระทบใน เรื่องของระยะเวลาของถนนพระราม2อีกนะครับเดิม คาดหวังกันว่า50ปีตอนนี้ถ้าทำไปอีกเนี่ยเดี๋ยวมันจะขยับไปอีกแล้วมันจะทำให้พระราม2ถูกพูดถึงไปในทางไม่ดีนะครับต่อไปเคลียร์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ